โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น รอดจากอะไร รอดจากความตายนิรันดร์ รอดจากความพินาศมีชีวิตนิรันดร์พระคัมภีร์บอกเอาไว้ในข้อ 16 ว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรของพระองค์เพื่อที่ทุกคนที่วางใจจะได้ไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์แล้วข้อ 17 คือข้อหลักของเรา เพราะพระเจ้าได้ทรงใช้บุตรเข้ามาไม่ใช่พิพากษาแต่เพื่อที่จะ ช่วยให้รอดพี่น้องครับวันนี้เราไม่เพียงแต่ได้รับการช่วยให้รอดจากไฟนรกอย่างเดียว1 เปโตรบทที่2ข้อ24บอกพระองค์ทรงแบกบาปเราไว้ในกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อที่ว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้และดำเนินชีวิตตามครองธรรมและด้วยบาดแผลของพระองค์เราทั้งหลายจึงได้รับการรักษา
รักษา
ถ้าวันนี้คุณเจ็บป่วยคุณสามารถมองไปที่พระเยซูบนไม้กางเขนแล้วเชื่อว่านั่นแหละพระองค์ได้แบกเอาความเจ็บป่วยไปจากเราแล้วคุณจะได้รับการรักษาเช่นเดียวกัน เอเมน
เอเมน
เอเมนไหมครับ ดังนั้นวันนี้ แทนที่เราจะผวาพระเจ้าจะเล่นงานหรือเปล่าวันนี้ฉันพูดผิดพระเจ้าจะทำร้ายฉันหรือเปล่าให้เข้าใจใหม่ก่อนที่จะเรียกพระพิโรธของพระเจ้าลงมาได้พวกเขาบ่นไม่รู้กี่ครั้งแล้วนี่ไม่ใช่เป็นบทแรกที่เขาเริ่มบ่นถ้าคุณย้อนกลับไปบทก่อนหน้านี้พวกเขาบ่นมาตลอดทาง และต้องอาศัยคน5 ล้านคนบ่นกันขนาดนั้นจนถึงวันหนึ่งที่พระเจ้าบอกโอเคพอละ พูดมากไป เอเมน แต่พวกเราหนึ่งคนเดินสะดุดหกล้มนิดนึงอุ๊ยพระเจ้าขัดขา พระเจ้าสอนนั่นพระเจ้าสอนนี้พระเจ้าทำโทษนั้นพระเจ้าทำโทษนี้ดูเหมือนพระเจ้านี่อดทนสั้นมาก ถ้าพระองค์อดทนสั้นขนาดนั้นพระองค์จะสอนเราให้อดทนนานได้ยังไง ถ้าพระองค์เล่นแรงๆกับเราอย่างนั้นแล้วพระองค์จะสอนให้เรารักคนอื่นแล้วยกโทษให้ศัตรูได้ยังไง เอเมน นั้นพระเจ้าของเราแสนดี และพระองค์เปิดเผยตัวตนทั้งหมดของพระองค์บนชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์อยากที่สุดที่จะทำให้และพระองค์รอวันนั้นมาส่งพระบุตรมาทำทุกอย่างที่พระองค์อยากจะทำให้กับมนุษย์นอกจากช่วยคนให้รอดแล้วยังช่วยพ้นจากโรคทุกโรค ไม่มีแม้แต่โรคเดียวที่พระองค์ไม่รักษา วันนี้เหมือนกันนะครับ พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนพระองค์ยังเป็นพระเจ้าเหมือนเดิมวันนี้สิ่งที่พระองค์อยากจะทำให้กับคุณมากที่สุดคืออยากให้คุณมีชีวิตนิรันดร์และอยากให้ชีวิตทุกวันในชีวิตของคุณนี้มีแต่สุขภาพที่ดีและแข็งแรงสมบูรณ์ เอเมน
เอเมน
มองพระเจ้าใหม่อย่ามองเหมือนเดิม ทิ้งภาพเก่าๆของพระเจ้าไปให้หมด แล้วกล่าวทุกวันขอบคุณพระเจ้าสำหรับความดีของพระองค์ให้พวกเรากล่าวนะครับขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
สำหรับความดีของพระองค์
สำหรับความดีของพระองค์
ลูกจะเปลี่ยน
ลูกจะเปลี่ยน
ภาพเกี่ยวกับพระองค์
ภาพเกี่ยวกับพระองค์
ตามที่ตกทอดกันมา
ตามที่ตกทอดกันมา
ลูกจะมองพระองค์
ลูกจะมองพระองค์
ผ่านทางพระวจนะของพระองค์
ผ่านทางพระวจนะของพระองค์
พระองค์ทรงเต็มไปด้วยความรัก
พระองค์ทรงเต็มด้วยความรัก
ทรงเป็นความรัก
ทรงเป็นความรัก
ความคิดที่พระองค์มีต่อลูก
ความคิดที่พระองค์
ไม่มีทุกขภาพอยู่เลย
ไม่มีทุกขภาพอยู่เลย
แต่มีเพื่อสวัสดิภาพเท่านั้น
แต่มีเพื่อสวัสดิภาพเท่านั้น
และพระองค์ทรงนำลูก
และพระองค์ทรงนำลูก
เข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา
เข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา
คือมีประสบการณ์
คือมีประสบการณ์
กับชีวิตครบบริบูรณ์
กับชีวิตครบบริบูรณ์
ลูกจะไม่บ่น
ลูกจะไม่บ่น
ลูกจะกล่าวแต่ความเชื่อ
ลูกจะกล่าวแต่ความเชื่อ
ลูกจะอยู่ในการปกป้องของพระองค์
ลูกจะอยู่ในการปกป้องของพระองค์
และรับสิ่งที่ดีที่สุดจากพระองค์
และรับสิ่งที่ดีที่สุดจากพระองค์
วันนี้
วันนี้
ลูกรับการรักษา
ลูกรับการรักษา
ให้พ้นจากโรคทุกโรค
ให้พ้นจากโรคทุกโรค
โดยมององค์พระเยซูคริสต์
โดยมององค์พระเยซูคริสต์
และพระราชกิจของพระองค์
และพระราชกิจของพระองค์
ที่ทำเพื่อลูก
ที่ทำเพื่อลูก
บนไม้กางเขน
บนไม้กางเขน
ขอบพระคุณพระองค์
ขอบพระคุณพระองค์
ที่ช่วยลูกให้รอด
ที่ช่วยลูกให้รอด
และรักษาลูก
และรักษาลูก
ให้พ้นจากโรคทุกโรค
ให้พ้นจากโรคทุกโรค
ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
เอเมน
เอเมน
เอาละครับเลิกหลอกเด็กได้แล้วนะ ไม่ทำการบ้าน พระเจ้าจะลงโทษ เอเมน
เอเมน
นะครับวันนี้ได้อะไรไปบ้างไหมครับ มีใครมีคำพยานอะไรไหมครับ?